อุ้ย หลังนี้เอาเอา เอาครับ โอ้พี่น้องผมแห้งแห้งแห้งครับ แห้งหลายอีหลี มาแล้วครับพี่น้องผมฟังพุ่นครับ มืดมาแล้วครับผม ครึมครึมมาแล้ว ตกจนได้ครับพี่น้อง เบิ้งครับ บรรยากาศฝน ครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆที่น่ารักทุกทุกคนครับผมพี่น้องเนาะ ผมพอกับบาวฟี่ไตครับผม ยามแรงๆครับผมพาพี่น้องมาหาอยู่หากินนี่เกา วันนี้พามาปักเบ็ดนะพี่น้องเนาะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันได้พี่น้องเนาะพาออกมาหาอยู่หากิน มาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะพี่น้องเนาะ แบบ บรรยากาศแบบนี้ สบายนะพี่น้องเนาะแรงๆนี่อยู่บ้านว่าเป็นกับผมมักออกมา ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะพี่น้องเนาะมันสบายใจดีพี่น้องผมเอ้า วันนี้มากับเบ็ด สามสิบหลังคือเก่าพี่น้องผม กับเหยื่อไส้เดือนครับ วันนี้ผมมีไอ้ ทริคเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะในการ เลือกหมายของผมเนาะเดี๋ยวผมสิมาแนะนำ พี่น้องเนาะว่าผมเลือกหมายแบบไหนนะพี่น้องเนาะในช่วงนี้ในช่วงที่น้ำกำลังมาใหม่ๆนี่ <coughs> วิธีการเลือกหมายก็ ผมสิแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สำหรับ พี่น้องวัยรุ่น ที่ มักในการหาอยู่หากินใส่เบ็ดใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ สีมาแนะนำ วิธีการเลือกหมายเนาะสำหรับคนที่หูแล้วก็เบิ่งไว้เป็น ความหูเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับผม ไม้ที่ผมเลือกมานี่เป็นไม้ ฟังน้ำตื้นเนาะพี่น้องเนาะครับผมเดี๋ยวใส่เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องผม น้ำกะสีประมาณนี้ครับน้ำบ่บ่ลึกเด้พี่น้องนี่ครับ น้ำตื้นๆแนมไปนี่เห็นดินเลย นี่ละไม้ที่ผมเลือกเนาะ หน้าฝั่งนี้เป็นหน้าฝั่งน้ำตื้นพี่น้องผมนี่ละอ่ะ เดี๋ยวมีไส้ฝั่งนี้ละหลังนึงเนาะไส้มึงนี้เลยล่ะ ฝั่งนี้เป็นหน้าน้ำตื้นบ่แทบสิบ่มีน้ำเลยหน้าฝั่งนี้บ่มีน้ำครับมีแต่น้ำอยู่หน้าฝั่งนี้ น้ำก็มีหอดแค่เคิงเคิงไฮเคิงหน้านี่แหละครับผมมันบ่ได้มีเต็มเต็มไฮเลยเด้เต็มหน้า เพราะว่าน้ำมันกำลังเริ่มมาครับแต่ฝั่งนี้เป็นหน้าน้ำลึกครับนี่ครับฝั่งที่ผม ให้เบิ่งนี่ครับเป็นหน้าน้ำลึกเพราะว่า ปลาน่ะในช่วงนี้ ปลาน่ะมันสิขึ้นมาหากินฝั่งน้ำตื้นครับผมเพราะว่าน้ำกำลังมา มาที่นี่พวก แมลงพวกไส้เดือนอีหยังนะที่มันอยู่ฝั่งที่ว่านอนท่านได้มีน้ำเนาะพอน้ำมาปุ๊บ พวกนี้แหละพี่น้องผมพวกสัตว์พวกแมลงน้อยๆนี่มันก็สิออกมามันหนีน้ำปลานะมันก็สิมาหากินพวกนี้แหละครับผมอ่ะ นี่คือทริคเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะเอา อาจจะ เป็นความรู้ได้นะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่เพิ่งใส่เบ็ดใหม่ๆหรือกำลังแบบเริ่มใส่เบ็ดนะพี่น้องเนาะกะ ฟังไว้เบิ่งไว้เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะกะ เป็น ความรู้ สำหรับ ที่ผมเอามาแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ หลังแรกมันจะว่างตรงนี้นะครับ การเกี่ยวเหยื่อของผมกะ เกี่ยวตามตะขอเนาะพี่น้องเนาะ ประหยัดเหยื่อ มื้อนี้เหยื่อผมมีบ่หลายครับ นี่ครับ เกี่ยวตามตะขอเลยครับมื้อนี้ แต่ว่าน้ำตื้นๆสิก็ต้อง ระวัง พวกปูพวกหอยครับมันมักมาแทะน้ำตื้นๆสิแต่ว่าปลานี่รับรอง ปลาใหญ่แต่ละพี่น้องผมรับรองเลยครับ มีแต่ปลาใหญ่ ถ้าไม้ใดมีปลาหลายๆนะพี่น้องผม อู้ เสียงฟ้าห้องฟังพุ่น ถ้าไม้ใดมีปลาหลายๆนะพี่น้องผมนี่แหละหาเลือกไม้ไปนี่เด้อ <coughs> ผมไอ้แนะนำไปนะพี่น้องเนาะถึงว่ามันสิบ่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมอ่ะ การหาอยู่หากินครับผมหมานไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญล่ะอีกอย่างหนึ่งกับหมานไผหมานมันล่ะ บ่มีเทคนิคที่ตายตัวเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ เทคนิคไผเทคนิคมันครับผมแล้วก็ เอามาเสริมๆกันไปนะพี่น้องเนาะครับผม ไป ขอตัวใส่ครับผม มาแล้วครับพี่น้องผมฟังพุ่นครับ มืดมาแล้วครับผมครึมครึมมาแล้ว บ่โดนละพี่น้องผมตอนนี้ก็ ห้าโมง ห้าโมง ยี่สิบ ผมว่าบ่เกินหกโมงแล้วพี่น้องผมอาจจะลงละ มืดตื้อๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะฟอไซกันนะพี่น้องเนาะตกบ่ตกจังไหนเดี๋ยวผมก็ ถ่ายเบิ่งอีกรอบนึงเนาะพี่น้องผมเนาะ ตกจนได้ครับพี่น้อง เบิ้งครับ บรรยากาศฝนโอ้โห พอดีครับแลนมา เสียงหน้า เสียงหน้าของหน้าท่านครับ <laughs> นี่ นะครับขอกง่วงเพื่อนเนาะ ใส่เบ็ดท่านได้แล้วเลยครับ โอ้ เปียกเบิด ฝนตกเอ้าฝนตกฝนเศร้าตกจังหวะกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ้งครับ ฝนตกอย่างแห้งเลย ใส่เบ็ด ได้ยี่สิบหลัง บึ้มมาเลยผมว่าแล้ว <laughs> เอา ฝนเศร้าฝนซ่าจังว่ากันอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมกาสวัสดีเศร้าๆสวัสดีตอนเศร้าๆกันจะเลยนะพี่น้องเนาะ พามายามเบ็ดครับผมสำหรับ เมื่อวานนี่ ใส่บะทันไหนแล้วเลยครับ ฝนตกครับผมโอ้ ฝนตกอะ ผมบ่ได้ใส่อีกเลยครับผมใส่ได้ประมาณยี่สิบห้าหลังเนาะเบ็ดเหลืออยู่ห้าหลังครับอยู่ใน นี่ครับอยู่ในเถียงหน้าหน่อยนี่ครับ เหลืออยู่ห้าหลังใส่ได้ยี่สิบห้าหลังเนาะเอ้า เมื่อคืนครับไม่ได้มายามหรอกพี่น้องผมฝนตกตลอดเลยครับ กลับบ้านอะนอนเลยผม <laughs> เอ้ามีแต้มกันหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะตอนเช้านี่ อย่าพาไปลุ้นกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ บรูฝนเศร้าตกยามไหนครับผมเมื่อบ้าน กุหลาประมาณทุ่มนึงครับ กลับบ้าน ฝนบ่ซาเลยครับ ฝนบ่ซาขี่รถฟ้าฝนไปเลยครับผม อ่ะมาลุ้นกันตอนเช้า ว่าจะมีแต้มลงเรือให้เฮาได้ปนหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีครับตอนเช้าๆบรรยากาศแบบ สดชื่นครับ คือมีแต่หลังเงียบๆแท้พี่น้องผม อันนี้ก็ดึงครับ เงียบเบิดเงียบกิ๊บ บ่มีแต้มบ่มีโตหรอกมั้งนี่ หลังนี้ก็ เงียบคือกันครับ พี่น้องผมได้ยินเสียงแล้วครับเมื่อกี้ นี่ผมได้ยินเสียงแล้วน่าจะเป็นหลังนี้นะครับ หลังนี้หลังนี้ เอาครับหนึ่งแต้มตอนเช้า มาแล้ว ปลาช่อนน้อย เอาครับพี่น้องผม ได้ปนแล้วครับผมได้ปนแล้ว หนึ่งแต้มตอนเช้าครับ <laughs> อ่ะผมขอเก็บด้วยครับพี่น้องผมนี่ ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวน้อยๆนึงนี่ หลังนี้ก็มีดึงครับ แต่ว่าไม่มีตัว โอ้มองไปไกลๆก็มีแต่ ขั้นแบบอยู่ซื่อๆอยู่พี่น้องผม ว่ามีหลังไหนแบบมีตีงเลยครับนี่ หลังนี้ก็ยังอยู่ซื่อๆครับนี่ ไม่มีหลังไหนแบบตุบตับตุบตับเลยครับ <laughs> โอ้ ตอนเสาร์สิริปนมาเนาะ เฮ้ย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 ทางนี้พี่น้องผม มีตัวให้รุ่นอยู่ครับนี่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  แต่ว่ามันบดินครับมันตัวน้อยโพด <laughs> เอาแต้มสองครับ แต้มที่สอง โอ้ มีแต่ปลารุ่นนี่แหละครับพี่น้องผม ปลารุ่นใหม่ ตัวบนใหญ่เลยครับ อ่ะ รวมๆกันก็ได้หลายอยู่ครับ พี่น้องผมหลังนั้นผมเห็นมีตีงครับผม นั่นนั่นนั่น หลังนี้ครับ อู้อู้ อู้ อุ้ย หลังนี้เอาเอา เอาครับ มาเบิ่งกัน ตัวใหญ่หรือเปล่าคือดินแห้งแท้ โอ้ ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้องผม โอ้ แต้มนี้แต้มนี้ใหญ่แต้มนี้ใหญ่ครับพี่น้องผม แต้มนี้ใหญ่กว่า บักสองแต้มแรกอยู่ แต้มนี้ใหญ่อยู่ครับผมนี่ นี่ครับ แต้มนี้ใหญ่อยู่ อ่ะขอเก็บครับผมแต้มที่สามครับ หลังนี้ก็มีดึงครับพี่น้องผม เฮ้ยติดได้นั่นพี่น้องผม อุ้ยแต่ว่าตายครับ ถึกโตยังกินนี่ โอ้ถือพวกบกหอยพวกปูมันเจาะครับนี่ เอา ยังพอได้อยู่ครับ แต้มที่สี่แล้วครับผม อุ้ยพี่น้องผมหลังนี่ไหม โอ้หยบๆเลยครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ หยบหยบเลยครับหยบ หยบลงเลยครับโอ้นี่ หยบหยบเลยครับ มาเบิ่งกัน ปลาอย่างครับอ่านั่นไปอีกแล้ว โอ้โห โอ้โหพี่น้องผมแห้งแห้งแห้งครับ แห้งหลายอีหลี โอ้ โอ้ เมื่อมันดึงเมื่อมันดึง เอาแล้วครับ โอ้โหปลาดุกพี่น้องผม ปลาดุกครับ โอ้โห ไซส์สวยครับพี่น้องผมอันนี้ ปลาดุกหน้าครับพี่น้องปลาดุกอุยปลาดุกอุยครับสีนี่ ออกเหลืองๆนี่ครับ ปลาดุกอุยครับผมเอา เต็มที่หาแล้วพี่น้องผม <laughs> ถือว่าหมานอยู่พี่น้องผม บ่ได้มา เบิ่งยามคืนครับ เอาเอาหลังนี้ก็เอาครับ หลังนี้ก็เอา นั่นพันป้ายาอยู่นะ โอ้โห พันมันพันปลาเขาครับ โอ้สิรุดแล้วพี่น้องผม เกือบรุดแล้วครับ แต่ว่ามันมันท่านหลุดแต่ว่าเกือบหลุดซื่อๆ อือหือ นี่ครับ หู มีแต่แต้มรุ่นนี่นะครับ เอาได้หลายๆตัวก็รุ่มร่วมกันได้ปนอยู่หรอก ฮะ ไปต่อครับผมเดี๋ยวจะมาเก็บทีหลัง พารุ่นก่อน เบ็ดสิเบิดแล้วครับ เป็นไหนจะเหลือมันสามสี่หลังนี่นะครับ โอ้โหหลังนี้ก็ บ่มีอาการเลยครับ เบิดแล้ว หลังสุดท้าย บ่มีโตครับผม ได้ปลาอยู่ หกโตครับพี่น้องผม ปลาดุก หนึ่ง ปลาคอหาครับพี่น้องผม แต่ว่าปลาคอตัวบ่ค่อยใหญ่ครับผมอยู่ตามไหนาครับปลาบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะ บ่คืออยู่แถวๆติด หนองติดห้วยจังซี่มีปลาใหญ่เนาะเพราะว่ารอบ รอบก่อนนั่นที่ผมไปใส่แถวๆช่วงที่ผมใส่อยู่หนองสโหนเนาะพี่น้องเนาะแถวๆนั้นปลาใหญ่ครับผมที่ผมใส่เหยื่อทากครับ ช่วงนี้ก็หาเหยื่อยากครับทากก็ บ่มีแล้วครับ มีแต่เหยื่อขี้เดือนนี่ครับช่วงนี้เขียดก็หาจับบ่ได้ หาจับได้ก็สิบกี่สิบโตแค่นั้นแหละครับผม มันหาจับยากครับช่วงนี้เขียดมันไอ้นี่น้ำ เขียดมันแบบมันไหวไหมมันเข้าซองไฟไปเข้า มันกระโดดหนีเลยครับ ส่วนมากแถวบ้านผมนะ เหยื่อหวกเหยื่อลูกออด เหยื่อจิ้งหรีดหยังก็ หาบ่ได้เลยครับผม บ่คือทางอื่นเนาะทางอื่นอาจสิมีแนวหาหลายนะพี่น้องเนาะ ก็ว่ากันไปเนาะ แต่ละท้องที่แต่ละพื้นที่หมายหากินเหยื่อที่ดักมันก็ มีหลายมีหน่อยแตกต่างกันไปนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ผลงานก็สำหรับพี่น้องผมเนาะบ่ได้มายามกลางคืนครับผมฝนมันตกครับเมื่อวานใส่บ่ทันได้แล้วอยู่ฝนตกกะกำลังบอก บอกพี่น้องอยู่ว่า มาแล้วครับคึมๆมาแล้ว บ่เกินหกโมงอีหลีครับที่ผมบอกไว้นะพี่น้องเนาะ ตกมาอีหลีตุ่ม แล่นหนีเกือบบ่ทันครับแล่นไปเถียงหน้าของหน้าเพิ่นเนาะ <laughs> ดีนะอยู่ใกล้เถียงหน้าของหน้าสั่งก็เอ้ยบ่มีหมองหลบฝนครับผมเอ้า จะได้ก็หมานไผหมานมันเนาะพี่น้องเนาะการหาอยู่หากินนะผมได้หลายได้หน่อยก็ บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะได้หลายได้หน่อยได้หน่อยแต่ก็ได้ซุมือครับผมสะสมไว้ หาเฮ็ด โอ่งน้ำน้อยๆนะพี่น้องเอามาเลี้ยงไว้ครับตัวใหญ่ก็ตัวได้เป็นๆก็เลี้ยงไว้ตัวได้ตายเฮาก็เฮ็ดปลาแดดเดียวหรือเฮ็ดหยังกินกันแล้วแต่เนาะเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ เพื่อมื้อใดเฮาบ่ได้ออกหาเฮาก็เอามาเฮ็ดประกอบอาหารได้นะพี่น้องเนาะเอา สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาใส่เบ็ดเนาะก็ได้ผลงานซ้ำนี้แล้วครับผม เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องสุภูสุคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะพี่น้องเนาะร่ำรวยร่ำรวยสุภูสุคนครับผม คลิปนี้หากมีคำบอกคำจาหรือกิริยาท่าทางที่บ่เหมาะสมก็ ติชมกันได้นะพี่น้องเนาะผมยินดีรับฟังครับผมเอาไปแก้ไขไป ใครมีข้อเสนอหรือว่าประสบการณ์หรือว่าไอ แนวทางการหาอยู่หากินแบบดีๆใหม่ๆก็แนะนำกันได้นะพี่น้องเนาะผมยินดีรับฟังครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับผม